รู้หรือไม่นะครับว่าบากี้นั้นเนี่ยครอบครองพลังผลปีศาจที่แอบโกงมากๆเลย แต่บากี้นั้นเนี่ยดันไม่ได้เก่งนะครับเทียบเท่ากับความสามารถผลปีศาจอย่างเช่นนะครับพลังผลปีศาจแยกส่วนของเขานั้น มันสามารถนะครับรับมือได้เลยนะครับกับกรงนกของโดฟามิงโกที่คนนั้นไม่สามารถออกได้ แต่ทางด้านของบากี้นั้นก็สามารถทำให้ตัวเองนั้นเป็นส่วนๆและออกไปได้ หรือแม้กระทั่งการเจอนักดาบนะครับอย่างมีฮอคทางด้านของแบบ หรือแม้กระทั่งการเจอนักดาบอย่างมีฮอคนั้นบากี้ยังสามารถแยกส่วนตนเองนะครับจนไม่สามารถถูกโจมตีได้นะครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมออกแนวว่าเป็นมีมมากกว่านะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วโดนฮาคิสังเกตไปก็ไม่รอดอยู่ดี แต่ภาพรวมแล้วความสามารถผลปีศาจของบากี้เก่งมากๆหากบากี้เนี่ยมันเก่งนะเว้ยหมายถึงว่าพัฒนาตนเองเรื่องฮาคิไปในระดับที่มันดีมากๆเนี่ยจริงๆ สามารถพัฒนาตนเองไปได้และเก่งนะครับในระดับจักรพรรดิได้จริง ๆ ปัจจุบันนี้นะครับก็คือเป็นจักรพรรดิเงาเท่านั้นจักรพรรดิเซินเจิ้นที่ถูกชูคอขึ้นมา จึงเป็นเรื่องน่าเสียดายนะกับพลังความสามารถเองไปอยู่กลุ่มโรเจอร์ก็น่าจะได้อะไรมาดีๆหน่อยนะบากี้